ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่ค่ะ
รอบรอบนี้จัดการให้ได้ นี่แน่ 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 รอบนี้จัดการให้ได้ ต้นไม้เลยนู่นเลยหลังนู่นน่ะทุบตรงเลย นี่มาแล้ว โอ้โห ไม่พ้นมือเขานี่ เอา นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเขาหยอดแล้วนั่นน่ะ ห้ามมากนะ นู่นเลย นู่นเลย ใจถึงพอ เอา ว้า
อ้อมบอกตัวยูตัวโอ
เอา โดนแย่ไม่ไปไม่ได้ไปถึงหลังเขาต้องให้ถึงหลัง ใจถึงพอ เอา วัว
เสียงหัวเราะ
สงสัยจะไม่เหลือแล้วรอบเนี้ย แต่ไม่เหลือแล้ว นะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ไม่ออกอยู่ในเส้นนั่นเห็นอยู่ มามามาดิ เหนียวอ่ะเหนียวอ่ะ เหนียวอ่ะ นี่แน่มาแล้วมาแล้วเอาไม่เอา
มือซ้ายไม่ทำงาน
โอ้โหเขาอยู่ฝั่งนู้น หกหก นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นตัดดู ฮ่าฮ่า มา เอาไม่ได้มันสามทำไม นี่แน่ นี่แน่
นี่แน
เอาเอา
่
เอาเอาเอาออก
เก่งครับเก่ง
มา สี่หก ไปไหน
เฮ้ยเกินสี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เหนียวเหรอเหนียวเหรอ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เหนียวจริงเหนียวจริง ห้าเองเหรอ นี่แหละมาแล้วมาแล้ว นี่นี่เจอบ่อแล้วเจอบ่อแล้ว
กลัวเสียงลุงดังกลัวเสียงลุงดัง
บ่อแล้ว เจอบ่อแล้วเจอบ่อแล้วระวังระวังให้ดี มาแล้วมาแล้ว นั่น เมื่อปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ไม่ข้ามอีก
เก้าครับ เก้าหก
เอา เอานี่แหละ เขาตั้งแบบนี้เขาก็กดลงแล้ว นี่แน่เอา
ออกด้วยแหละ ช่วยได้ ออกด้วยแหละ
ช่วยเลย ช่วยอะไรแบบนี้ ช่วยกระถางสุดใจผมวะดิ เอา ออกอีก แต่จะเสร็จแล้ว นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ อ้าว เจ็ดสองเนี่ย เบียดให้ทุกคนโผล่ไปเลยมาแล้วนี่แน่ ลงไป นี่แน่มาแล้ว เอา มาแล้ว ยอดจะดูไป ไม่ไหว สี่เหรอ ดูมีราคามากเลยนะ นี่แน่นี่แน่เอาเอา นั่นนั่นรับสิรับสิ อะไรเก้าแล้ว โอ้โหทุกรูปแบบเลยกี้ผมเสิร์ฟตรงนี้กับคนนี้นี่ เก้าสี่ เล่นเลย เอาไว้ก่อน เอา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  ได้ที่ไหน ตึงจริงตึงจริงอันนี้ยอมรับไป เอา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  เออนั่นแน่ออกดิ อดไปก่อน หันมา นี่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว เอา อะไรเนี่ยให้ตีไปทางโน้นไม่ตีของคน คุณโทษที หกอีกแล้วเหรอ ไม่ช่วยหรอก ช่วยหรอก มา หนึ่งหกมา
อันนี้จะหยดเหรอ
นี่แน่ นี่แน่มาแล้วมาแล้ว ยืนแบกไม้อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยืนแบกไม้อย่างนี้จะได้ที่ไหนล่ะ ถ้ายืนแบกไม้
โอ้ยช่วยอะไรไม่ได้เลย
ช่วยเรา เนี่ย ตัวอย่างครับ เอ้า นี่นะนี่นะมือท็อปนะโทษทีโทษที วันนี้มือท็อปวันนี้มือท็อป ไม่ได้ไม่ปานีแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไก่จะเสร็จแล้ว อะไรอะไรเกมอะไรเอาเอาเอา ว้าวช่วยอะไรอยู่นะ ช่วยอะไรเขา
เดี๋ยวเดียว
จริงจริงจริง
อันนี้ อุ้ยเก่ง
ไม่ได้ช่วย ต้องตั้งไหวสองไฟรวดแล้ว
อ้าวชนะไปแล้วเหรอ
โอ้เหลวเนี่ย หายไปแล้วเข้าตลาดไปแล้ว